วันนี้ผมคิดว่าการพูดจาใดๆก็ตามนั้น เราไม่สามารถที่จะแสดงความเห็นอะไรได้มากนักนะครับเพราะว่าก็เกรงว่าจะมีผลกระทบ กับบุคคลหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ก็มีอย่างเดียวที่อยากจะยืนยันก็คือว่าทหารยังคงทำหน้าที่ของทหารอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นก็ด้วยความห่วงใยนะ ว่า ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ประชาชนทุกพวกนะครับ ก็ขอให้ ปลอดภัยนะครับในการทำหน้าที่ของท่าน ซึ่งจริงๆแล้วก็คือว่าเราก็เป็นประชาชนด้วยกัน เพียงแต่ว่าเราติดด้วย ระเบียบวินัยต่างๆมากมาย อะไรต่างๆก็ตามที่มันยังเป็น อยู่ในกระบวนการอยู่ก็ต้องใช้เวลาในการติดตามนะครับสถานการณ์ผมก็ยืนยันอยู่อย่างหนึ่งว่าทหารก็ยังอยู่ในบทบาทของทหารนะครับแล้วเราในฐานะที่เราเป็นกำลังทำงานของบ้านเมืองเนี่ยผมคิดว่า เหตุการณ์ในประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่คนไทยด้วยกัน ต้องร่วมมือกันในการแก้ปัญหาแต่ผมไม่ทราบว่าจะแก้โดยวิธีไหนท่านก็ต้องไปหาทางกันเอามานะครับโดยที่ไม่เสียทั้งกฎหมายไม่เสียทั้ง การปกครองประชาธิปไตยมีอยู่สองเรื่องผมอยากจะเรียนว่าการที่ไปลือกัน แล้วทำให้ ผมเกรงว่ามันจะทำให้ประเทศชาติเสียหายประการที่หนึ่งก็คือขาดความเชื่อมั่น จากต่างประเทศนะครับประการที่สองก็ประชาชนในประเทศก็ตื่นตระหนกเสียขวัญ นะมันก็เป็นผล กลายไปเป็นผลประโยชน์ให้กับคนที่ปล่อยข่าวออกมาอีกเช่น ไป กักตุนอาหารอะไรกันทำนองเนี้ยนะผมว่ามันเกินไปนะมันเกินไป ผมว่าไปหาประโยชน์จากประชาชนมากเกินไปหน่อย ประการที่สองก็คือการที่ ไปพูดจาหรือว่าให้ร้ายหรือไปกล่าวอ้างถึงสถาบันเนี่ยผมว่ามัน คนเหล่านี้แย่นะแย่มาก นะ ข่าวลือทำนองนั้นเนี่ยผมเคยบอกอยู่เสมอและพระองค์ท่านไม่เคยลงมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งเลย เพราะทุกคนคือคนไทยคือข้าราชบริพารคือประชาชนของพระองค์ท่านทั้งนั้น ท่านก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสิน ได้ในความเชื่อของท่านท่านไม่เคยทรงบังคับใครอยู่แล้วนะเป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่ทุกคน คิดก็ต้องหาทางเจอกันให้ได้พระองค์ท่านอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวงผมยืนยันอยู่เสมอ นะถ้าทหารออกมาก็คือกฎหมายก็ไม่มีแล้วไม่ต้องใช้กฎหมายนะครับวันนี้ขอร้องให้ลด ข่าวลือไปหน่อยเพราะว่ามันทำให้ประเทศชาติเสียหายวันนี้หลายๆประเทศเขาประกาศไม่ให้มาเที่ยวประเทศไทยเดือนสิงหาแล้วผมถามว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ยจะกินอะไรกัน นะจะหากินกันยังไงคนไม่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยผมว่ารายได้หลักแล้วก็มาจากการท่องเที่ยวนะ
แต่ก็มีการปล่อยข่าวว่าจะ
ผมไม่ ก็ปล่อยไงก็บอกแล้วไงว่าเป็นข่าวที่ปล่อยมาก็ในเมื่อว่าปล่อยก็ปล่อยก็ไปหาตัวมาใครปล่อยมาบอกผมหน่อยสิ
มีการปล่อยกระแสว่าปฏิวัติตัวเองด้วยมันโอกาสจะเป็นไปได้นะคะ
เป็นยังไงล่ะผมไม่รู้เป็นยังไง
เหมือนกับว่ารัฐบาลให้ปฏิวัติตัวเองให้กองทัพปฏิวัติตัวเองตอนนี้เริ่ม
คงไม่มีรัฐบาลไหนในโลกเขาทำแบบนั้นมั้งไม่มี
ทำแบบนั้น
ไม่มีแล้วนะไม่มี แล้วผมไม่เข้าใจว่าไอ้คนในประเทศบางคนนี่มันเป็นโรคอะไรของมันวะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ต่างชาติเขารักพระเจ้าอยู่หัวแต่ในประเทศเนี่ยมันมีบางคนที่ไม่รักพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งท่านก็พระองค์ท่านก็ไม่เคยให้ผมไม่บังคับใครนะอยากให้ทุกคนสบายใจว่าทหารยังอยู่กับท่านเสมอนะท่านอย่ากันทหารออกไปโน่นไปนี่ ให้ทหารอยู่ในจุดที่ทหารอยู่ได้ดีที่สุดดีกว่า